สวัสดีครับ ศักดิ์ริ้วทองนะครับ เป็นผู้จัดการแผนกวิศวกรรมนะครับ ประจำบริษัท PA Encom Smart Solution นะครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งเป็นระบบ On Grid นะครับ เป็นระบบ On Grid ขนาด 5 กิโลวัตต์ เป็นแพ็กเกจบอนนะครับ แพ็กเกจบอนประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แพ็กเกจบอนก็จะประกอบด้วยอินเวอร์เตอร์ในแบรนด์ DSC นะครับ แล้วก็เป็นแผง ในแบรนด์ Emery นะครับ ขนาด 410 วัตต์จำนวน 12 แผงนะครับ ในแพ็กเกจบอนนี้นะครับ เราก็จะติดเพื่อลดค่าไฟในตอนกลางวันนะครับ ค่าไฟที่ลดได้ในแพ็กเกจบอนนะครับ ก็จะอยู่ระหว่าง 2,500 บาทถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ ช่างก็กำลังติดตั้งอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในนะครับว่าระบบ On Grid ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ ในแพ็กเกจบอนประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
ครับก็ตามมาดูกันข้างในนะครับ ในส่วนของด้านในก็จะประกอบด้วยตู้ combiner นะครับ ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ป้องกันทั้งฝั่ง DC แล้วก็ AC นะครับ และทั้งสองส่วนก็จะมีทั้ง Surge Protection ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันฟ้าแฉลบในยามที่ฝนตกกันนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์เราก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ในแบรนด์ DSC การระยะเวลารับประกันก็จะรับประกันยาวนานถึง 5 ปีนะครับ แล้วก็สามารถมอนิเตอร์ผ่านระบบ monitoring ทางมือถือหรือว่าทาง PC ก็ได้นะครับ ในส่วนแผงหลังคาด้านบนนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ยึดจับตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งปลอดสนิมตลอดอายุการใช้งานนะครับ ในส่วนของแผงนะครับ เราก็จะใช้แผงในแบรนด์ Emery ซึ่งเป็นมาตรฐานของอเมริกานะครับ ในระบบ 5 กิโลวัตต์เราก็จะติดจำนวนทั้งสิ้น 12 แผงนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็จะดำเนินการขออนุญาตให้กับทางลูกค้านะครับ ทั้งในส่วนของการไฟฟ้านะครับ ในส่วนของเทศบาลอบตนะครับ ในส่วนของกกพนะครับ คณะกำกับกิจการพลังงาน เราก็จะดำเนินการขออนุญาตให้ลูกค้าด้วยทั้ง 3 หน่วยงานนะครับ หลังจากที่ขออนุญาตเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็สามารถเข้าร่วมโครงการขายไฟโซล่าภาคประชาชน ร่วมกับการไฟฟ้าได้นะครับ ทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และก็การไฟฟ้านครหลวงนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาติดตั้งโซลาร์เซลล์กันนะครับ ช่วงนี้ work from home นะครับ ก็ช่วยลดค่าไฟในส่วนของกลางวันได้นะครับ โอเค สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเพจ PNCom Smart Solution ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ